ไม่น่าเชื่อนะครับ แผ่นดินผืนนี้เนี่ยเมื่อ หก ปีที่แล้วเนี่ย ยังเป็นที่รกร้างว่างเปล่าอยู่เลยนะครับ หลังจากที่ค่อยๆทำแบบลองผิดลองถูก ทำแบบไม่มีเงินนะครับทำแบบเริ่มต้นด้วยเงินค่าทำ สาม ดี หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทจริงๆนะครับ และที่ประมาณ สามสิบ กว่าแปลงเนี่ยก็ ติดขายฝากหมดเลยนะครับจนเขายึดไปแล้วนะครับ แต่ว่าพื้นที่ตรงนี้เนี่ยผมก็ลุกขึ้นมาสู้ แบบ การขาย สาม ดี จริงๆนะครับ ก็ยอมรับนะครับว่ากว่าจะขายได้หลังแรกเนี่ยโดนปฏิเสธไปเป็นร้อยเคสเลย เพราะวันที่เราเริ่มขาย สาม ดี เนี่ยวันที่ลูกค้าชอบเพจเราชอบ สาม ดี ของเรา และชอบราคาที่เราขายเนี่ยลูกค้าก็ทยอยเข้ามาดูเรื่อยๆ แต่ก็ต้องพบกับความผิดหวัง เมื่อไม่เจอบ้านตัวอย่างละ ไม่เจอว่าที่ตรงนี้เนี่ยสร้างยังไม่เสร็จบ้างละนะครับ แล้วก็ที่ตรงนี้เนี่ยสมัยก่อนนะครับเป็น ที่เลี้ยงวัวครับ วัวเยอะมากนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่แปลกเลยที่ลูกค้าจะไม่ซื้อ ไม่แปลกเลยที่ลูกค้าจะปฏิเสธเป็นร้อยๆเจ้านะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ใครที่ทำอสังหาแล้วเจอลูกค้ามีข้อโต้แย้ง แล้วก็ปฏิเสธเป็นร้อยๆเจ้าอย่างผมเนี่ยไม่ต้องแปลกใจนะครับ แรกๆวันที่เราเริ่มหลังแรก วันที่เราเริ่มแบบที่ไม่ทำอะไร มันจะยากแบบนี้แหละครับ เพราะอะไรรู้ไหมฮะ เพราะว่าวันที่เรายังไม่มีอะไรเนี่ย ลูกค้ายังไม่ค่อยเชื่อใจเราหรอกครับ แต่เชื่อไหมครับ เดี๋ยวสักวันหนึ่งมันก็จะมีหลังแรกที่เราขายได้ ผมเองก็เช่นเดียวกันนะครับ หลังจากที่ได้ขายมาประมาณเดือนกว่าๆ ปฏิเสธเป็นร้อยๆคนเลยนะครับ แต่วันแรกก็เริ่มขึ้น หลังแรกก็เริ่มขึ้น พอหลังแรกเริ่มได้ เริ่มลงเสาเอก เริ่มมีการโอนที่ดิน เริ่ม มีการทำฐานราก นี่แหละครับ มันก็ทำให้ เราค่อยๆมีโปรไฟล์แน่นขึ้น แน่นขึ้น จากการที่ ได้ทำคอนเทนต์ไปเรื่อยๆ ประมาณ สี่ เดือนกว่าครับ หลังแรกที่สร้างแบบพูลวิลล่า ตอนนั้นยังขายราคาเบามากเลยครับ ตอนนั้นขายบ้าน สองล้านแปด พร้อมสระว่ายน้ำส่วนตัวพร้อมตกแต่งนะครับ เป็นบ้าน สอง ห้องนอน สอง ห้องน้ำพร้อมเฟอร์นิเจอร์ หลังจากที่บ้านเสร็จ สี่ เดือนกว่าก็เอามา ปล่อยเช่านะครับ หมายถึงลูกค้านะครับ ลูกค้าเอามาปล่อยเช่ารายวัน ปรากฏว่านะครับ สามารถสร้างเงินได้ สี่หมื่น กว่าบาทในเดือนนั้นนะครับ เป็นปาฏิหาริย์ที่เกิดขึ้นและดีใจมากเลย เพราะว่า หลังจากที่ปล่อยเช่าได้ มันทำให้เรามั่นใจว่า บ้านพูลวิลล่าหลังนี้แหละ มันสามารถทำเงินได้จริงๆนะครับ หลังจากนั้นอีกหนึ่งเดือนก็มีคนมาซื้อในลักษณะเดียวกันคือ ซื้อที่ดินเงินสดก่อน เราก็เอาที่ดินตรงนั้นนะครับไปตัด เราก็เอาเงินตรงนั้นนะครับไปตัดออกมาจากในทุน และเราก็ให้ลูกค้าจ่ายงวดงานเป็นค่าก่อสร้างเป็นเงินงวดจนบ้านที่สองแล้วเสร็จนะครับ ปรากฏว่าหนึ่งปีที่ผ่านมานะครับในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด เนี่ยผมสามารถขายบ้าน ในลักษณะแบบนี้ได้ประมาณห้าหลังนะครับ จากหนึ่งหลังกลายเป็นห้าหลังเนี่ย มันเป็นโปรไฟล์ที่ทำให้ลูกค้าที่มาซื้อเนี่ยมีความมั่นใจว่าบ้านหลังเล็กๆพูลวิลล่าแบบนี้แหละสามารถสร้างเงินได้แน่นอนนะครับ พอปีที่สองผมก็ขายได้อีกประมาณ สามสิบ หลังนะครับ พอปีที่สาม ปีที่โควิดเข้ามานะครับ ผมก็ <coughs> มีกำลังที่จะซื้อที่ดินแปลงใหญ่มากขึ้นนะครับทำจัดสรรแล้วก็ ขายได้หมดนะครับในปี หกสาม ซึ่งเป็นปีโควิดผมขายได้ถึง หกสิบ หลัง ปี หกสี่ ก็เช่นเดียวกันประมาณ ห้าสิบ หลัง ปี หกห้า ก็เช่นเดียวกันประมาณ ห้าสิบ หลังนะครับ แล้วก็ปี หกหก ปีนี้นะครับ รวมๆกันแล้วเนี่ยเรามานับดูนะฮะ เราขายบ้านพูลวิลล่าเนี่ย ทั้งไซส์ สองห้องนอน สามห้องนอนต่างๆเนี่ยได้มากกว่า สองร้อย หลังนะครับ ไม่น่าเชื่อเหมือนกันครับ จากความ มุ่งมั่น จากความตั้งใจ จากการลองผิดลองถูก จากการเรียนรู้ ค่อยๆทำและพัฒนาตัวเองไปเรื่อยๆ ในวันที่ไม่มีตังค์เลย ในวันที่ใช้งบประมาณในการทำภาพ สามดี เพื่อขายพูลวิลล่าเนี่ย มีงบอยู่แค่ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท ในวงเล็บไม่ได้มีเงินวันนั้นด้วยนะฮะ ยังไปกู้ยืมเงินมาเพื่อจ่ายค่า สามดี ด้วยซ้ำไป จากวันนั้นถึงวันนี้เนี่ยประมาณ หก ปีนะครับ มีพูลวิลล่าประมาณ สองร้อย กว่าหลังนะครับ มันก็เป็นจุดเริ่มต้นที่ดีนะครับ ที่ทำให้เราเนี่ยค่อยๆเติบโต จริงๆหลายคนอยากจะอาจจะบอกว่า โอ้ย หก ปีทำได้แค่นี้เองเหรอ นะฮะ จริงๆผมก็เห็นด้วยครับ หก ปีทำได้แค่นี้เองเหรอ นะฮะ แต่มันก็เป็นก้าวแรกๆจากวันนั้นวันที่ไม่มีตังค์เลย จนวันนี้นะครับ ใกล้ หก ปีเต็มแล้วนะครับ แต่ว่า สิ่งที่ได้ สิ่งที่เปลี่ยนแปลงคือวันนี้นะครับ ผมกลายเป็นคนที่ทำพูลวิลล่าได้ช่ำชองและมีประสบการณ์มากขึ้น วิเคราะห์ตลาดพูลวิลล่าได้มากขึ้น และตอนนี้นะครับ เราก็มีพูลวิลล่าที่ยังเหลืออยู่ในโครงการเราที่กำลังจะขายอยู่ประมาณอีก ยี่สิบ หลังเองนะฮะ และต่อไปเนี่ยเราก็กำลังจะพัฒนากลายเป็นพูลวิลล่าหลังใหญ่เพื่ออยู่อาศัย ขายราคาสูงขึ้น นี่แหละครับคือพัฒนาการของผม และสิ่งที่อยากจะบอกเล่าให้ทุกคนก็คือ วันนี้ถึงเราไม่มีอะไรเลยนะครับ เราอย่าท้อนะฮะ เรามุ่งมั่นในสิ่งที่เราตั้งใจ ลงมือทำในสิ่งที่เราทำได้ ค่อยๆหามุม หาโอกาส และพัฒนาตัวเอง เติมความรู้ใหม่ๆ ลงมือทำสิ่งใหม่ๆไปเรื่อยๆ มันจะเห็นโอกาส เห็นมุมมอง เห็นความสำเร็จ เห็นความเปลี่ยนแปลงตัวเองทีละน้อย ทีละน้อย ทำไปเรื่อยๆครับ แล้วเราจะชำนาญไปเรื่อยๆ จากสิ่งที่ยากก็จะกลายเป็นสิ่งที่ง่ายขึ้น เมื่อใดก็ตามที่เราทำมันง่ายขึ้น วันนั้นล่ะครับ ความสำเร็จที่เราตั้งใจไว้ก็จะปรากฏเป็นรูปเป็นร่างมากขึ้น อันนี้คือแง่คิด หก ปีที่เริ่มทำนะครับ และต่อไปผมคิดว่าผมก็จะพัฒนาตัวเองไปเรื่อยๆ สิ่งใดที่เป็นข้อผิดพลาด สิ่งใดที่เป็นจุดบกพร่อง สิ่งใดที่เราเรียนรู้และเรายังทำได้ไม่ถึง ก็ตั้งใจว่าจะพัฒนาตัวเองไปเรื่อยๆนะครับ อันนี้เป็นแง่คิดที่ผมเอามาใช้ในการทำอสังหาของผมจากคนที่ไม่มีประสบการณ์เลย